นี่นะครับ ผมสอบนักเรียนปวช2ช่างไฟนะครับ นี่นะครับ เด็กช่างไฟแท้ๆนะครับ ไม่มีลูกผสม นี่นะครับ อีกหนึ่งคนนะครับ ก่อนสอบ1 ถึง 2 ชั่วโมงนี้ ผม นี่ดูครับ ใช้ประแจเลื่อนขันที่ปิดสอนประเทศไทยนะครับ นี่ดูหน้าไว้
ว่าผิดแบบพี่คนอย่างยิ้มเลย
ก่อนสอน1 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงเนี่ยอัดวิดีโอให้นักเรียนอัดวิดีโอไปดูแล้วนะครับ แต่ก็ปรากฏว่า
ไงก่อน
ไปดูวิดีโอ ก็ไม่ได้ดูจริงๆ ไม่ศึกษา
ผมไม่ได้ดูอันนี้มาครับ
ดูนะครับ
โอ้ยจะล้นจะล้น
อันนี้กำลังทำอะไรครับคุณวอน
อะไรครับ
นี่กำลังทำอะไรครับ
เช็คไงครับ
เช็คอะไรครับ
เช็คกระแสครับ
เช็คกระแส ตอนนี้กำลังเช็คกระแสอยู่เหรอเสียบเกจเช็คกระแส
เช็คแรงดันนะ
ตอนนี้แรงดันเท่าไหร่ครับ
เอ๊ะแต่มันเป็นศูนย์วะ
เช็คน้ำยา
ตอนนี้แรงดันเท่าไหร่ครับ
แรงดันคืออะไรวะ
แรงดันน้ำยาสูงเหรอศูนย์เหรอ
ยังครับยังไม่ได้อันนั้นครับ
ปืนมันวะ
เอาแล้วน้ำยาผมจะหมดก็วันนี้แหละ
อันนั้นหรือเปล่า
น่าจะศูนย์นะครับ ดูแล้วน่าจะศูนย์นะครับ
อันไหน
โอ้ครับก็อันนี้มันอันนี้10อันนี้10อันเตอร์อันรูปแมนเพื่อผมได้ครับ
น่าจะศูนย์นะครับ อันเนี้ย เปิดเกียร์แล้วด้วย
ไม่ได้เปิดครับผมปิดครับมันไอ้นี่มันเปิดไว้
อันนั้นดีโออะไรโอพิงโอพิง
มันเปิดไม่ได้
แม่งเอ้ยดูแต่ตัวนู้นอ่ะ
วิดีโอก็ทำให้ดูทั้งสองอัน แต่ไม่ดูเล่นแต่เกมนะครับ นี่นะครับ เด็กไทย
เออ
เอา
ลองเปิดมาได้
มันขึ้นแล้วครับ
เช็คแมง
มันอยู่ที่ 48
18อะไรอู้
เอาน้ำยาเท่าไหร่ครับ น้ำยาที่18ไหนดูนี่คุณอ่านถูกไหมเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับ50เท่าไหร่วะ
55ครับ55ถึง65เอ๊ะ75
นี่ดูหน้าครับ
เฮ้ย
เด็กวังโค้งนะครับ
โอ้ครับอายเขา
มันอยู่ที่60ครับ